ต้นไหนครับ
สวัสดีครับผมเหนือธรณีพุทธประชาชื่นครับ
ครับ วันนี้ชั่งพิกัดร้อยร้อยสิบสองนะ
สิบสองครับ
คู่ชกเรา ร้อยอะไร
ร้อยสิบสามครับ
ร้อยสิบสามนะ ต่อให้เขาหนึ่งปอนด์นะ
ใช่ครับ
แล้วเรามาสอบครั้งแรกเมื่อกี้เป็นไง
ผ่านแล้วครับ
มาสบายเลยนะคุมมากี่โลครับ
ครับผม
น้ำหนักนี้ร้อยสิบสอง
สามกิโลครับ
ยังสบายอยู่เลย
สบายๆครับ
แล้วเราซ้อมอยู่ที่
ศิษย์กำนันเหน่งครับ
ครับ ที่ชัยนาทนะบ้องผู้ซ้อมมีใครบ้างที่นู่น
ครับผม มีลูกคุณเหนือมีพี่ๆน้องๆในค่ายช่วยกันครับ
อืม เก็บตัวมากี่วันเนี่ยไฟต์นี้
หนึ่งเดือนได้ครับ
หนึ่งเดือนได้เลยนะ
ครับ
ว่าคู่ชกนี่หายากเหมือนกันเพราะชกนี่เกือบปีแล้วมั้ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่แพ้ใครเลย
ครับผม
โอ้โห แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอกับซุปเปอร์บอล
ใช่ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายัง
ดูครับ
เป็นไงเขามี
ฝีมือครับ
อ่า มีลูกหนักนะ
ครับผม
วางเกมวางแผนไงดี พรุ่งนี้ทำต้นๆเข้ามาดุเลย
เราเดินตามสไตล์เราเหมือนเดิมครับ
คือกะว่าไม่ให้เขาออกแข้งออกหมัดเลย
ครับผม
ถ้าจับในได้คิดว่าเป็นไง
ก็ติดคิดตังค์ครับ
ก็เรียบร้อยเลยเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
แล้วความมั่นใจตอนนี้เป็นไง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
มั่นใจเลย
ครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบหกปีครับ
คนจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ไปปล่อยกิโลแล้ว
ห้าสิบสี่ได้ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
เข่าครับ
หาซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบห้าได้ครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
แปดสิบไฟต์เลยนะครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับจะชนะกับค่ายให้ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อ่าต้นหน่อยครับ
สวัสดีครับผมซุปเปอร์บอลสิทธิ์หนุ่มน้อย
ครับ วันนี้ชั่งพิกัดร้อย
ร้อยสิบสาม
ร้อยสิบสามนะ ก็ได้น้ำหนักเขาหนึ่งปอนด์นะเป็นไงเมื่อกี้มาสอบครั้งแรก
ใช่ อ่ะพอดีอ่ะ
พอดีเลยคุมมากี่โลร้อยสิบสามตอนนี้
ครับ สามสี่สองสามสี่โล
อ่า ก็ถือว่าสบายๆนะ ซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
ภูเก็ตครับ
อยู่ที่ภูเก็ตอยู่กับค่าย
สิทธิ์หนุ่มน้อย
อยู่กับพี่หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่เนาะ ความผู้ซ้อมมีใครบ้างที่นู่น
อืมควาลิกิหลายคน
อืม ก็ยังอยู่กันเหมือนเดิม
ใช่
แล้วเราช่วงหลังนี่หายไปไหนมาเนี่ย
ก็ไปต่อยที่ใต้อะ
อ๋อ ไปเคลื่อนไหวที่ใต้มา คือปีนี้ยังไม่ได้เข้ากรุงเลย
ยังอ่ะ
นี่คือไฟต์แรกเลย
ใช่
แล้วเราชกที่ใต้กี่ไฟต์เนี่ยปีนี้
สองสามไฟต์อ่ะ
สองสามไฟต์เป็นไงชนะ
ชนะ
หมดเลย
ครับ
โอ้โห เป็นไงความมั่นใจกลับมา
ก็เต็มร้อย
เต็มร้อยเลยนะ แล้วในเมืองกรุงล่าสุดชกไว้ที่ไหนอ่ะ
ชกไปที่รังสิต
อ่า เป็นไงวันนั้น
ไปโคจิ
อ่า ไปแพ้โคชีนะ เออ ก็มาแก้ตัวที่นี่ใหม่
ใช่
เรากลางวันนี่เราเคยชกไหม
เคย
เคย นานยัง
ก็ไม่นานเท่าไหร่
เอาเหรอ แต่ก็เคยชกอยู่
ครับ ใช่
แต่น้ำหนักนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่าชั่งวันชกวัน
ใช่ไม่มีปัญหา
สบายนะ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเก้า
คนจังหวัด
พัทลุง
ไปปล่อยกิโลแล้วล่ะ
ห้าสี่
อ่า พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยเข่า
อ่า หาซ้ายหรือขวาสูงร้อย
ขวา ร้อยหกสิบห้า
ชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
ห้าสิบไป
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝากเชียร์ด้วยครับพรุ่งนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ขอบคุณครับ